เมื่อคุณสงสัยว่าแฟนคุณกำลังจะมีชู้ และคุณจะทำทุกวิถีทางให้ได้รู้ความจริง
อะไรวะ ไม่เห็นทักมาเลย
แค่นี้ก็เรียบร้อย น้ำ เพื่อนสนิทฉันนี่ สามีตัวเองเล่นชู้กับเพื่อนสนิท ไอ้เลวไอ้ระยำ
ใครอยู่ยำใครอยู่ใครอยู่ยำ น้ำ น้ำ
ขนาดละเมอ ยังละเมอชื่อมันเลยอะ
รหัสตู้เซฟของผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ละเมอขนาดเนี้ยแกเสร็จฉันแน่ อ่านแล้ว
ฮะ เมื่อวานเพิ่งเจอกันไปเอง แล้วเจอกันที่เดิมนะคะ
แล้วเจอกันที่เดิมนะคะ ลบก่อนเดี๋ยวโดนจับได้
โจ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยโจ
โอ๊ย อ้าวบาสอยู่ๆเขาก็วูบไปอ่ะมึนหัวไปหมดเลย ตอนนี้ก็อยากกินของเปรี้ยวด้วยอ่ะ
นี่ผมว่าอาการไม่ดีเลยนะไปหาหมอไหมไป
ไม่เป็นไรหรอก สงสัยเขาจะท้องอ่ะ
ฮะท้อง
อืมฉันว่าฉันท้อง ขนาดรู้ว่าฉันท้องอ่ะเขายังไม่ดีใจเลยอ่ะ
นี่คุณท้องเหรอ <laughs> ผมดีใจมากเลยนะ
อ๋อ <laughs> ฉันเห็นมีคนส่งข้อความมาหาคุณอ่ะ จะไปไหนอ่ะ
อย่าถามมากนะเดี๋ยวผมมา
เดี๋ยวก่อน เอามานี่สิ
ขอบคุณน้ำมากจริงๆนะที่ทำให้บ้านมีความสุขมากขนาดเนี้ย
น้ำเต็มใจค่ะบาส
ผมมีเรื่องจะบอกเรื่องเจ้าโอ๋อะ
แล้ว ทำไมต้องทำหน้าเครียดขนาดนั้นด้วยล่ะคะ
เจ้าโอ๋ท้อง
ฮะ ท้อง ท้องได้ยังไงไม่ได้นะแบบนี้แผนเราก็พังสิ
แผนเหรอ โอ้ ขอโทษครับ พอดีผมซุ่มซ่ามไปหน่อยเชิญคุยต่อเลยครับ
บาสขอโทษนะ บาสไม่ได้ตั้งใจให้เด็กมาเวลานี้จริงๆอะ
น้ำไม่ยอมนะ เดี๋ยวทำให้ซะเลย
โจ คุณมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
เชิญพวกมึงสองคนน่ะไปรักกันให้ไกลๆกูเลยนะ อย่ามาให้กูเห็นหน้าอีก
โอ้ยเดี๋ยวโจ
นี่มันอะไรกันนะบาส
สุขสันต์วันครบรอบนะ
คุณกับน้ำไม่ได้เป็น
จะบ้าเหรอ ใครจะไปเอาบาสลง
น้ำ อยู่นะ น้ำอยู่นะอยู่ รหัสตู้เซฟของผม หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้า น้ำเป็นคนซื้อตั๋วให้เราเองแหละ เราสองคนวางแผนจะเซอร์ไพรส์วันครบรอบเจ้าโอ๋อะ
แล้วทำไมตอนรู้ว่าฉันท้องอ่ะไม่เห็นดีใจเลยอ่ะ
เธอเห็นตั๋วนี้ปะ ใบฮันนีมูนอะ ถ้าเธอท้องเนี่ย เธอจะขึ้นเครื่องได้ปะล่ะ
เราขอโทษนะ ที่ตอนนั้นแซวเรื่องเอาน้องออกแรงไปหน่อยอะ
ที่จริงแล้วอ่ะ ฉันไม่ได้ท้องหรอก ฉันแค่อยากเช็คความรู้สึกบาสเฉยๆอ่ะ
โถหนูคิดมากไม่ได้ เขารักตัวเองนะเราคบกันมาเจ็ดปีแล้วนะ
ใครจะไปรู้อ่ะก็อาถรรพ์เจ็ดปีไง
โอ้ย